สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเกม Black Clover Mobile นะครับ วันนี้ก็จะมาสุ่มตัวละครนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีบัตรสุ่มแค่ ห้าสิบ นะครับ คือไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ เอ เอส อาร์ ไม่ได้หวังว่าจะได้นะครับ แต่มาลองดูนะว่า เออ โอกาสที่มันออกอ่ะ มันสูงแค่ไหน มันจะได้ง่ายหรือเปล่านะครับ มันจะเหมือนเกมอื่นๆไหมที่แบบออกง่าย หรือว่าออกยากก็ไม่รู้นะ แต่โอกาสมันอ่ะ สองจุดห้า นะครับ เพราะว่ามันเป็น rate up นะ คือตอนแรกมัน หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มั้ง แล้วมันก็เพิ่มมาอีกเป็น สองจุดห้า นะ อ่ะ มาดูกันว่าจะได้ไหมรอบแรก ถ้ามันลืมตา เอ้า ลืมตา ได้ เอ เอส อาร์ นะครับ หนึ่งตัวการันตีแล้ว โอเค อาจจะออกง่ายนะ เกมเนี้ย หรือไม่ก็ไม่ง่าย แต่ว่ามันการันตีครับ สองร้อย นะครับ การันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัว หน้าตู้ สองร้อย นะครับ แสดงว่ามันน่าจะออกยากนะ หรือเราสุ่มครั้งแรกอะ คือผมสุ่มครั้งแรกนะครับ ผมสุ่มครั้งแรกอะ มันน่าจะการันตีหรือเปล่า ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอดูครั้งต่อไปนะครับ แต่รอบนี้มาดูกันว่าเราจะได้ตัวอะไรนะครับ ที่ผมตอนนี้ผมขาดไอ้ healer นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ตัวอะไรนะ ผมมี debuff แล้วนะ debuff แล้วก็ไอ้ attacker ได้แล้ว เพราะว่าคลิปที่แล้วที่สุ่มไปแบบเลือกไปนะ ได้ตัวไฟมานะครับ ผมเลือกตัวไฟนะ คือ damage แรงมากนะครับ เป็นหมื่นอะ ulti ทีหนึ่งอะโคตรแรง อ่ะมาแล้ว
私が皆さんを癒します。
healer แน่นอน โอเค ตัวหน้าตู้
治療は私に任せてください。
มิโมซ่านะครับ เวอร์มิเลียน อืม ก็ดี ใช้ได้แหละ น่าจะปั้น ปั้นใช้ครับ มันเป็นตัวที่เป็น skin ครับ คือมันไม่ใช่ตัวแบบไอ้จอมเวทแบบปกติอะมันเหมือนเป็นเป็น skin มากกว่านะ อันเนี้ย ตู้ที่ผมสุ่มมามันเป็น skin นะครับ ตัวหน้าตัวสามตัวเนี้ย จริงๆอยากได้แอสตานะครับ เออ น่าจะดี เท่ดีนะ เพราะว่า เดี๋ยวเราดู อันนี้รอบสองนะครับ ลืมตาปะ โอเค ไม่ลืมตา คือไม่ได้นะ เกมนี้ง่ายๆ ไม่ลืมตาคือไม่ได้นะครับนอกนั้นผมว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ ถ้าไม่ได้ เอ อาร์ คือต่อไปก็แค่รอแบบ ว่ามันจะมันจะได้ skill เอส อาร์ หรือเปล่านะครับ มันจะได้ตรงกับตัวหรือเปล่า
王族の力を借りよう
ถือว่ายากอยู่นะ
高く。
เหมือนกับว่าแบบต้องสุ่ม item อะครับ แล้วเกมนี้มี item ด้วยนะครับ ใส่ item ได้นะ พวกชุดนะครับ เพิ่มเลือด เพิ่มพลังโจมตีพวกนี้ ไปรอบที่สาม การันตีสองร้อยคิดดูดิ แต่คือถ้ามันหน้าตู้ออกมานะครับ มันก็นับต่อไปนะครับ คือมันจะไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นศูนย์นะ มันนับต่อนะ เท่ากับว่าเรามีโอกาสได้ตัว เอ เอส อาร์ เยอะพอสมควรเกมนี้
君も僕の友達。
ババアじゃないよ。
君も僕の友達になってくれる？
อันนี้น่าจะไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวรอดูตอนที่ว่าสุ่มแล้วมันจะได้ตัวดีแค่ไหน
私はみんなのし。
ส่วนใหญ่จะเป็นตัวซ้ำๆแล้วนะครับ น่า น่าจะซ้ำเยอะเลยแหละ ดูทรงละ ตัวละครเกมนี้มันยังน้อยนะ เพราะมันเพิ่งเปิดอะ ตัวละครน่าจะยังไม่เยอะ ถ้ามันเพิ่มตัวละครมานะ ผมว่ามันก็แค่เป็นแค่ skin นะครับ เพราะเกมนี้มันแบบตัวละครมันก็ไม่ได้เยอะมากอะ เออ นอกนั้นมันก็น่าจะทำ skin มานะครับ เพราะอันนี้ก็มี skin นะเกมแนวนี้มันต้องทำ skin นะ เพราะว่าตัวละครมันน้อย มานั่งอิงจากเมะไง
君も僕。
นอกจากว่าจะ collab อะกับเรื่องอื่นด้วยนะ เนี่ยดูดิ ซ้ำทั้งหมดเลยเนี่ย ตัวละคร skill ก็ซ้ำนะครับ skill
金色の。
ตอนนี้คือหมดแล้วนะครับ เรามาดูดิว่ามันการตีเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate up แบบเพิ่มมา หนึ่งจุดห้า นะครับ คือปกติอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็ skill เอ เอส อาร์ นะครับ คือ ศูนย์จุดห้า นะ แล้วก็ rate up เพิ่มเป็น เพิ่มมาหนึ่ง กลายเป็น หนึ่งจุดห้า มันไม่ใช่ตู้สุ่ม skill นะครับ มันก็เลยตัวละครมันก็เลยมีโอกาสได้มากกว่านะ คือถ้าเป็นตู้สุ่ม skill อะมันก็จะได้มากกว่า ตัวละครมันก็จะรองลงมานะครับอันนี้สุ่มทีละหนึ่งดูนะครับ ไม่แน่ใจนะว่าไอตอนเปิดประตูอะบางทีมันเป็นสีทองนะครับ บางทีเป็นสีเงิน บางทีเป็นแบบเหมือนไม้อะเหมือนแบบเป็นบอล เป็น silver เป็นทองอะผมไม่รู้นะว่ามันมีแบบอะไรหรือเปล่านะครับ บางทีได้เป็นแบบบอลอะมันก็ได้ เอส อาร์ นะครับ บางทีเป็นสีเงินอย่างเงี้ยมันก็ได้ เอ เอส อาร์ นะครับ เออ มันน่าจะสุ่ม หรือไม่ก็ไม่รู้นะ เพราะว่าผมก็เพิ่งเล่น แล้วก็ยังสุ่มไม่เยอะด้วย แต่เกมนี้มันถือว่าผ่านด่านยากนะครับ คือถ้าเราเล่นตัวละครไปอะเราต้องอัพนะครับ ถ้ามันถ้าเราไม่อัพอะ คือผ่านด่านยากมากนะครับ เกมเนี้ย ผมอยู่ stage สามอยู่เลยนะครับ ไอ้บทที่สามอยู่เลยอะโอ้โหแบบ คือต้องอัพเรื่อยๆนะครับตัวละครนะแล้วแบบลำบากอยู่นะครับเกมเนี้ยไม่ใช่ว่าแบบผ่านง่ายๆแบบตีทีเดียวตายครับไม่มีนะครับเกมเนี้ย แรกๆอาจจะได้ครับไอ้บทแรกบทแรกมันก็ยังใช้เวลานะครับ ใช้เวลาพอสมควรเลย เพราะว่ากว่าจะกว่า monster จะตายอะ แต่ถ้ามี Attacker อะ ควรควรปั้นไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าโอ้โหแบบมันช่วยได้เยอะมากนะครับ ถ้ามีแต่แบบ
グレンの獅子王団長フエゴレオン・バーミリオン。
buff กับ heal นี่คือไปแทบไม่รอดนะครับ คือมันมันรอดแหละแต่มันลำบากนะครับ อย่างไอ ตัว buff อะ เนี่ยไอพวก debuffer เห็นไหม
グレンの獅子王団
มันเป็นตัว buff อะ
治療は私に任せ
ตอนแรกนึกว่า damage มันก็จะโอเคอยู่นะ แต่พอไปใช้จริงๆแล้วอะ
治療は私に任せてください。
damage มันเบามากนะครับ เออสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
グレンの獅子王団長フエゴレオン・バーミリオン。
治療は私に任せてください。